โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม
Okay.
วันนี้เราก็อยู่ในเกมสล็อตค่าย PG นะครับ เกม Fortune Ox นะครับผม มา ก็เหมือนเดิมนะครับผมรับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเพื่อความสุขเท่านั้นนะครับผม วันนี้ก็งบมาน้อยๆเลยนะครับ งบ500น้อยจังวะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน siam66 นะครับผม bet 40ไปยาวๆเลยคุณผู้ชมติดเทอร์โบไป งบ500นี่โห จะรอดปะเนี่ย ไม่รอดก็เลิกนะคุณผู้ชม แยกเลยนะ บทนี้ก็พอ ลองเล่นขำๆดูนะครับ คลิปนี้ผมก็เล่นช่วงเอ้าจะโยนนะเพื่อนโยนมาเอ้าเรียบร้อยครับผมโยนครับ ยังไงเพื่อน คูณ10มา ขอตัวแพงๆอยู่วะ ตัวแพงๆเพื่อนทองทองอย่างนี้แหละโคตรชอบเลย คูณ10เปล่าโอ้โห ยังไงไม่เอาส้มดิไม่เอาส้มไม่เอาส้มเพื่อน ผ่านมา อย่างนี้ดิ มาวายลงมา โอ้โหวายลงมา4ตัวคุณผู้ชมเท่าไหร่วะเนี่ยดอกนี้ โอ้โหรู้เรื่องเลยครับ จังหวะนี้โอ้โห โยนแป๊บเดียวครับนึกว่าจะหลอกโยนแม่งโยนจริงว่ะ โยนไวเกินรอบนี้ เท่าไหร่ครับโอ้โห super mega win ทะลุไปนะครับ 2,000 2,500เปล่า เฮ้ย2,500เอ้า3,600ครับทั้งหมดโอ้โห super mega win ครับ โอ้โหนี่เล่นมาไม่ถึง3นาทีคุณผู้ชม บวกมา3,600โอ้โหจะเลิกก็ได้เนี่ย ขออีกสัก1,000แล้วกันรอบนี้ สัก1,000นี้เลิกเลยนะอีกสัก1,000มา ลุยต่อเลยดีกว่า โอ้โห จาก500 3,800มา ไปต่อครับผม มาสวยจัดขอโยนสักรอบหนึ่งนะเพื่อน ไปครับ โหส้มมา ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน ตัวแพงๆโอ้โห โยนมาดิวะ อย่านิ่งเพื่อนอย่านิ่ง เริ่มนิ่งแล้วหลังๆมาโอ้โห คิดถูกคิดผิดด้วยเนี่ยเล่นต่อ ไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่เอ้าโยนมาโยนไหม ล้อหลอก เอาเล็บเต็มครับดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะมา ขออีกสักพันหนึ่งเลิกเลยนะ โอ้โหเท่าไหร่ครับดอกนี้400โยนนี่เพื่อนโยนอย่าหลอกโอ้โหเอาได้วายมาครับตัวแพงเข้าด้วยรอบนี้400นะครับโอ้โหเลิกเลยคุณผู้ชม 4,200 เลิกดีกว่านะผมว่า โอเคแตกมาขนาดนี้ก็แยกย้ายดีกว่านะครับผม โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวมาเจอผมใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ